สวัสดีทุกคน วันนี้พาแชมป์ของพวกเราตัวแทนประเทศไทย ไปลุยศึกใหญ่ Digimon Grand Asia Open Japan Final 2025 กันที่ Kobe Convention Center เดินทางแบบเท่ๆ นั่งเรือข้ามฟากไปฝั่งโกเบเลย บรรยากาศนี่คือดีสุดๆ แวะเอากระเป๋าไปฝากที่โรงแรมก่อน เก็บแรงไว้ลุยงานแข่งกันยาวๆ แล้วนี่จุดเช็คอินของนักสะสม แหล่งขายการ์ดสุดโหดในโกเบ บอกเลยว่าของเนี่ยเยอะจนตาลาย ก่อนแข่งต้องมาขอพรซะหน่อย ให้แชมป์ไทยโชคดีในทัวร์นาเมนต์ครั้งนี้ และนี่คือวันแข่ง ผู้เล่นทุกคนได้ป้ายห้อยคอสุดเท่ บรรยากาศข้างในนี่คือดุเดือดสุดๆ
ฝีมือปีโป้อีโก้ปีศาจครับ เอ้ย
โชคดีมีชัยโชคชัยมีวัวครับ
สุดยอดจริงๆ การ์ดต่อการ์ดหมัดต่อหมัดตึงทั้งสนาม นอกจากรอบ final ของดิจิมอนแล้ว ยังมีงานแข่ง Battle Spirits ด้วยนะ บูธเพียบ ทั้งสอนเล่นขายของของสะสมนี่คือจัดเต็ม นี่แหละครับบรรยากาศการเดินทางของทีมไทยสู่โกเบ สนุกมันครบทุกอารมณ์ ฝากเชียร์แชมป์ไทยกันด้วยนะครับ